ผมว่าจะลงไปครับเขาเสร็จพอดี ฮะเดี๋ยวดูเขาขึ้นรถครับ นี่ครับ เจ้าเอทเก้าร้อยสุดหล่อของเรา วัยรุ่นพันล้านครับ เดี๋ยวดูเขาขึ้นรถนะพี่น้อง ตัวเดินสองร้อยครับคันนี้ มาชมเทคนิคนะพี่น้อง มืออาชีพครับ โอ้นิ่มๆเลยพี่น้อง เทรลเลอร์ก็จะเป็นสิบล้อครับ สิบเอ็ด อาร์ ออบน่าจะเป็น ยี่สิบสองจุดห้าครับ บันไดก็น่าจะเป็นไฮดรอลิก ง่ายๆเลยครับ เสร็จก่อน <laughs> ว่าจะเข้าไปดูครับเสร็จก่อน โอ้นิ่มมาก พับบันไดก็น่าจะเป็นไฮดรอลิกเลยครับ ข้างหน้าในยางรอนะพี่น้องคันนี้ สี่เมตรได้อยู่นะบันได สามเมตรกว่าครับ ไถยาวครับขึ้นง่ายมันไม่ไม่ชันเกินไปครับ อ่ะเดี๋ยวตัดเครื่องก่อน ตัดเครื่องแล้วก็ใช้ระบบไฟครับ ก็จะขึ้นบันได เดี๋ยวดูข้างหน้านะพี่น้อง บันไดน่าจะขึ้นเองครับเนี่ย ขึ้นเองนะพี่น้อง โอ้มาตรฐาน เดี๋ยวพาดูข้างหน้ารถครับ รอสุดๆเลยแหละ นี่ครับ แดงหน้าเอเก้าร้อยครับ โชคอวยพร บอยโชคอวยพรครับ รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้าน ฟังเสียงบูไหม เสียงบูอยู่ฝั่งไหน อู้หูควันครับควัน โอ้มีวอด้วย ย้ายแปลงครับพี่น้อง โอ้ ด่วนรถเกี่ยว <laughs> สั้นๆนะพี่น้องคลิปนี้ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาตามรับชม สวัสดีครับ